สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เรามีรถไถฟอร์ดติดคีบนะคะ สยามคอมไบน์นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ เป็นคีบมือสองนะคะ ตัวนี้ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถไถฟอร์ดเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดเจ็ด ที หนึ่งนะคะ ตัวนี้ ติดคีบนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถยกได้สูงนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ สามแสนสามหมื่น นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ตัวนี้คีบสวยนะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ตัวนี้สภาพยางหน้ายางหลังสวยนะคะ เครื่องดีนะคะ เครื่องเงียบนะคะ ตัวนี้ ยาง ใหม่ยางเต็มนะคะ ตัวนี้ ปากคีบไม่มีหักไม่มีดามนะคะ ตัวนี้ หากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือว่า ตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook Page นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์อุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ กดติดตามกดเพิ่มเพื่อนให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ